สวัสดีครับผมกล้าทีเคนะครับมาพูดคุยกันเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับสิบสี่พฤษภาคม วันเลือกตั้งนะครับหลายคนก็จะได้โอกาสไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันซึ่งก็ผมอัดคลิปที่ผมใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับไปเลือกตั้งก่อนล่วงหน้ามาเรียบร้อยครับซึ่งวันนี้ก็มาพักผ่อนหย่อนใจ ใน พื้นที่ของบุรีรัมย์แล้วก็สุรินทร์นะครับก็กินกาแฟกาแฟหน่อยนะครับก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้วก็ขอ enjoy ชีวิตหน่อยวันนี้นะครับมีเรื่องราวของฟุตบอลแข่งขันกันมากมายนะครับมี มีหลายลีกที่แข่งขันกันก็จะขอยกโฟกัสแค่สองลีกนั่นคือพรีเมียร์ลีกครับแล้วก็ในรายของ ฟุตบอล ลาลิกาสเปนคือบอลสเปนเนี่ยมันมีไฮไลท์อยู่คือว่าเกมค่ำคืนนี้ถ้าบาร์ซ่าชนะเอสปันยอนได้เนี่ยพวกเขาจะคว้าแชมป์ทันทีแล้วเป็นการคว้าแชมป์ในบ้านเอสปันยอนด้วยซึ่งมันมีกิมมิคมากมายเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับแล้วก็ รวมถึงพรีเมียร์ลีกครับเมื่อวานนี้ ทีมที่ลุ้นอันดับ top four top top three อะไรเงี้ยทั้งนิวคาสเซิลก็พลาดท่าไปเกือบตายเหมือนกันแมนยูไปตามเป้าชนะวูฟครับแล้วก็ลิเวอร์พูลก็อย่างที่ดูไปเนาะซึ่งมันก็จะเห็นแล้วว่าอันดับในการลุ้นพื้นที่ top top four ไปบอลยุโรปมันสนุกมากวันนี้จะเป็นการลุ้นการแข่งขันในทีมแชมป์นะครับซึ่งซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยก็ยังคงเสียเปรียบซิตี้อยู่แถมโปรแกรมหนักกว่าด้วยเพราะว่าวันนี้อาร์เซนอลเจอกับไบรตันนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอเอเวอร์ตันนั่นเองครับก็ยังไงมาถึงเท่านี้ครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับส่องไกลสตอรี่ด้วยนะครับแล้วก็ส่องไกลรวมถึงทีเด็ดส่องไกลนะฮะก็ฝากด้วยนะครับวันนี้พูดถึงเรื่องแรกครับพูดถึงเรื่องของ เอ่อฟุตบอลอังกฤษละกันครับก็เป็นซิตี้เจอเอเวอร์ตันครับเอเวอร์ตันเนี่ยเริ่มดีขึ้นนะครับจะเห็นว่าดอมคาเวิร์ดลูวินเนี่ยเริ่มเริ่มมีอะไรบางอย่างดีขึ้นมาครับขณะที่เกมรุกก็ดูมีสีสันแต่ไว้แบ็กนิวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดูพอจะ มีทิศทางที่ดีขึ้นของทีมนะครับก็ต้องบอกว่าน่าสนใจกับกับเอเวอร์ตันในช่วงหลังเนี่ยเพราะว่าอย่างหนึ่งคือเมื่อวานนี้เซาก็เละไปแล้วครับจอดป้ายเรียบร้อยแล้วครับเป็นหนึ่งในทีมที่ลงไปนับหนึ่งใหม่ฟอเรสต์ก็โดนแซงกลับเฉยเลยทำให้เอเวอร์ตันมีภาษีดีมากที่จะรอดจากการตกชั้นเมื่อวานนี้ลีดส์ก็เสมอนิวคาสเซิลด้วยทำให้แบบพวกเขาโอกาสใสกิ้งเลยนะครับลูกทีมของตัวชอนไดส์ครับก็ ผมว่า พวกเขาคงจะเต็มที่แหละแต่คือการเจอกับแมนซิตี้คงเป็นงานยากหน่อยแต่ผมมองกลับกันว่าเกมแมนซิตี้จะแบบจะแบบ rotate ผู้เล่นเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าต้องนำไปใช้ในเกมเจอกับ กับมาดริดในเกมกลางสัปดาห์นี้เกมนัดที่สองอ่ะก็คงจะต้องมี นักเตะที่สับสับเปลี่ยนหรือว่า rotate บ้าง ผมว่าเกมนี้ผมว่าผมมองที่เอเวอร์ตันลุ้นแพ้ไม่เยอะแล้วกันครับ ผมมั่นใจว่าความเป็นไปได้ความน่าจะเป็นเนี่ยมันจะทะลุขึ้นไปมากๆเลย แต่แต่ตัว เรือใบสีฟ้าไปเยือนที่ กูดิสันพาร์คแล้วจะทำได้ไม่ถึงนะครับ อันนี้คือคู่แรกคู่ส่วนครับอีกคู่เป็นเกมระหว่างทีมอาร์เซนอลเจอไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนครับอาร์เซนอลครับนักเตะมีครบนะครับนักเตะชุดหลักพร้อมลงสนามหมดเลย ตัวบาดเจ็บแทบจะไม่ใช่ตัวหลักอยู่แล้วครับ งานนี้ก็เชื่อว่าเต็มที่แต่ไบรตันเองก็มีดีเกมสวนกลับนะครับ ผมว่าเกมนี้อาร์เซนอลเหนื่อยแน่ แต่ผมยังเชื่อว่าในท้ายที่สุดแล้วอาร์เซนอลยังดูดีกว่า ผมขออนุญาตเชียร์อาร์เซนอลครับ ปิดท้ายที่วันนี้ครับฟุตบอลลาลิกาสเปนครับเอสปันยอนเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนาซึ่งเป็นเกม แห่งแคว้นของกาตาลุญญาอยู่แล้วครับ เพราะว่าบาร์ซ่ากับเอสปันยอนนี่มันเป็นคู่ไม้เบื่อไม้เมากันมานานครับ โดยการนี้ครับก็ เอสปันยอนเนี่ยกำลังหมิ่นเหม่ตกชั้นครับ มีกระแสข่าวว่า พวกเขาจำเป็นต้องตั้ง แถว honor ให้กับ บาร์ซ่าเดินเดินฉลองแชมป์แต่พอเมื่อวันก่อนหน้านี้มาดริดชนะมาก็เลยแต้มยังไม่ขาดวันก่อนทำให้มาขาดวันนี้นะครับ ซึ่งเอสปันยอนก็สบายใจแล้วไม่ต้องตั้งแถวให้เขานะครับคือเริ่มที่เนี่ยเอสปันยอนเองเคยต้องเจอกับบาร์ซ่าในวันที่บาร์ซ่าได้แชมป์ไปแล้ว แต่พวกเขาก็ไม่ตั้งแถวรอบนี้ยังไม่ได้แชมป์แต่ถ้าเกิดเก็บสามแต้มได้ที่นี่ได้แชมป์ที่นี่นะฮะ <laughs> ก็ก็งานนี้ผมว่าเอสปันยอนคงจะดิ้นยากแล้ว ส่วนบาร์ซ่าก็ต้องการจะจบการแข่งขันให้ได้เลย ตั้งแต่เกมนี้ครับ ผมเชียร์บาร์ซ่าบุกไปชนะแบบวิววิวหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งมากกว่านะครับอ่ะประมาณนี้ครับ ก็วันนี้มีรสชาติของการลุ้นแชมป์เนาะทั้ง การที่จะหมิ่นเหม่คว้าแชมป์แล้วก็ทีมที่ กำลังลุ้นแชมป์อยู่อาร์เซนอลและแมนซิตี้ผมว่าช่องว่างมันจะเริ่ม ห่างขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับอ่ะประมาณนี้ครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์พรุ่งนี้เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ที่กรุงเทพนะฮะก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ